ค่ะแล้วน้องแพรวล่ะคะได้มีการปลูกฝังเรื่องของธรรมะให้กับน้องยังไงบ้าง
ก็จริงๆแล้วก็อย่างที่บอกนะครับไม่ว่าจะตอนก่อนหย่าหรือว่าหลังหย่านะครับแล้วก็คือพ่อแม่ก็ทำหน้าที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ
สอนลูกคือเขาสนใจสวดมนต์อะไรไหมคะคนโต
คือเด็ก เด็กต้องการการเลียนแบบเท่านั้นเองครับเด็กเลียนแบบพฤติกรรมพ่อและแม่พ่อแม่เป็นอย่างไรลูกก็เป็นแบบนั้น
ตอนนี้น้องภูมิดูเหมือนเริ่มซนมากมีวิธีการแบบว่าดูน้องหรือว่าอะไรไงเวลาน้อง hyper อะไรเงี้ยพี่
อ๋อไม่นะครับก็
ตาม
อยู่อะไรที่มันอะไรที่ไม่ใช่ธรรมชาติเราก็พยายามตัดออกมาจากชีวิตลูกเพราะว่ามันดึงดูดความสนใจสูงมากผมกับตุ๊กแม้ว่าจะหลังหย่าแล้วก็ยังเลี้ยงลูกเหมือนกันนะครับก็คือลูกไม่ดูทีวีไม่มีเทคโนโลยีไม่มี iPad iPod ไม่รู้จักโทรศัพท์มือถือแต่อาจจะรู้จักโทรศัพท์เพราะพ่อแม่คุยโทรศัพท์นะครับก็เป็นเรื่องธรรมดาแล้วก็ อะไรที่อยู่ใกล้ธรรมชาติก็พยายาม เหมือนเดิมครับทุกอย่างเหมือนเดิมไม่ได้มีอะไรแตกต่างเพราะว่าเราก็ยังเป็นพ่อและแม่อยู่เหมือนเดิมครับ
อย่างที่ตุ๊กพาน้องไปเที่ยวเกาหลีอะไรเงี้ยเราจะมีทริปพาน้องไปเที่ยวไหนบ้างหรือเปล่าคะช่วงนี้พี่บ๊วย ของเราเอง
โอ้ยสิทธิ์ก็ดูแลแม่ผมก็อยากไปคือตอนนี้ อะไรที่เป็น Family Time หรืออะไรเงี้ยเราก็ทำนะเท่านั้นเองไม่มีอะไรหรอก ไม่ได้โกรธกันอะไรที่ดีสำหรับเราก็ทำ
แต่คือตอนนี้ยังไม่ว่างพอจะมีเวลาพาน้องๆไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่อย่างคุณแม่
ผมมาเตรียมงานเตรียมโครงการกับคุณเวียร์ ศุกลวัฒน์ไว้อย่างเต็มที่เดี๋ยวต้องฝากสื่อมวลชนด้วยใกล้ๆเร็วๆนี้ครับ
มีไปมีโครงการอะไรแชร์ได้ไหม
ขอให้เกิดสำเร็จปุ๊บเดี๋ยวบอกเลยครับ
มีโอกาสได้รับงานแทนพี่ตุ๊กอย่างนี้นี่ความสัมพันธ์โอเคขึ้นไหมอะไร
มันไม่ได้แย่แต่แรกอยู่แล้วมันแล้วแต่คนมองคือใครจะมองอย่างไรก็ได้ผมบอกแล้วผมไม่จะไม่พูดผมก็จะทำนั่นเอง ทำอย่างไรก็ได้รับผลอย่างนั้นเท่านั้นเองครับไม่มีอะไร
ล่าสุดเห็นว่าพี่บ๊วยไปที่บ้านเกือบทุกวันอะไรอย่างเงี้ยพี่ตุ๊กบอก
ก็ใช่ครับ
ไปหาลูก
ก็ไปไม่ได้ ก็ อะไรที่ดีสำหรับลูกเราควรทำถูกไหมครับเท่านั้นเองครับ
ก็เรียกว่าทุกวันนี้พี่บ๊วยก็จะทุกวัน
เจอทุกวันครับเจอกับทุกวันครับ
อย่างนี้เราจะมีโอกาสได้เห็นภาพแบบว่าครอบครัวมาออกงานด้วยกันบ้างไหมเอ่ย
อ๋อเดินที่หน้าใช่ไหมครับโอเค ขอโทษนะครับผู้เสียภาษีน้อย
ถือตะกร้าให้ไหม
ออกงานด้วยกันมัน ผมไม่ได้มีอะไรที่ไม่ คือผมกับตุ๊กเนี่ย เป็นพ่อและแม่ของลูกไม่มีทางเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นได้ตลอดชีวิตนี้เพราะฉะนั้นผมพูดอย่างนั้นก็คือ คำพูดของผมก็ต้องเป็นแบบนั้นนะครับคนเราเวลาพูดอะไรแล้วมันก็ควรจะรับผิดชอบคำพูดของเราเอง
แสดงว่าสถานะก็คือแบบเป็นมิตรภาพเป็นเพื่อนที่
โอเคครับ
ดีต่อกัน ช่วยกัน
แม่ลูกแม่ชื่อตุ๊กลูก
จริงๆมันมีสิทธิ์ที่จะแบบว่ากลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ตอนนี้เราเป็นพ่อเป็นแม่ผมว่า ผมพูดจริงผมก็มีความสุขกับชีวิตแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วอะไรที่ดีสำหรับลูกผมทำอยู่แล้วอะไรที่ทำให้ลูกกระทบน้อยสุดผมทำเท่านั้นเองครับเราก็รับผิดชอบในส่วนของเราแล้วก็ที่ผ่านมาเราก็รับผิดชอบโดนคนเกลียดเยอะหรืออะไรก็แล้วแต่เราก็รับผิดชอบของเรานั่นเองครับหน้าที่ก็คือทำต่อไป